สวัสดีค่ะ วันนี้ครูโจ้จะมาแชร์สำหรับมือใหม่ที่อยากไปเที่ยวทิพย์นะคะ เรียกว่าง่ายมากๆ อันนี้ก็ทำเป็นคลิปสนุกๆของเรานะคะ ก็คือครูโจ้จะมีรูปครูโจ้นะคะ ที่ครูโจ้ไปไดคัตนะคะ อันนี้เดี๋ยวครูโจ้ให้ดูก่อนต้นฉบับรูปครูโจ้จะเป็นอันนี้นะคะ ถ้าเวลาเราต้องการจะไดคัตเฉพาะรูปเราใช่ไหมคะ คุณมาที่นี่ อย่างที่เคยแจ้งไว้ว่าถ้าคุณเข้ามา Remove บี จี เนี่ย คุณจะเนรมิตภาพของคุณแบบไหนก็ได้นะคะ จะไดคัตภาพของคุณไปแปะอะไรก็ได้อะตอนนี้เราก็มาคลิกคำว่าอัปโหลดนะคะ แล้วครูโจ้ก็จะเลือกรูปที่ครูโจ้จะไดคัต ครูโจ้ไดคัตรูปนี้คุณก็แค่คลิกเลยแล้ว แล้วเขาก็จะประมวลภาพไดคัตให้เรียบร้อยเห็นไหมนี่ แต่นิดนึงนะคะ การไดคัตถ้า background ข้างหลังคุณไม่ได้แบบมีอะไรที่มันเป็นสีโดดเด่น แย่งซีนกับตัวเราอะเวลาไดคัตใน Remove บี จี อะมันก็จะคัดตัวเราคมนะคะ แต่ถ้าข้างหลัง background มันมีความสดสว่างมันก็อาจจะมีบ้างที่มันจะติดด้านหลังนะคะ มันก็อาจจะต้องมาแต่งนิดนึง อันนี้ของครูโจ้ก็ไดคัตเฉพาะตัวได้เนียนแล้วนะคะ อันนี้ก็คือถ้าเราต้องการอยากจะให้มันเนียนไม่เห็นเส้นตรงที่มีขอบผมขาวๆใช่ไหมก็ต้องไปแต่งที่ PicsArt อีกทีหนึ่งแต่อันนี้ครูโจ้เอาแบบง่ายให้ดูนะคะ ว่าไม่ต้องแบบว่าเนียนเป๊ะก็ได้นะคะสำหรับมือใหม่ที่ขี้เกียจทำนะคะ คือขี้เกียจเสียเวลาไปนั่งตัดที่ต้องมานั่งไดคัตถ้าเราไม่ต้องการให้แบบเนียนจัดขนาดนั้น แต่เราเอาภาพมาแปะแล้วมันก็ดูแล้วไม่ถึงกับแบบว่าหลอกตามากนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับแรกนะคะสำหรับมือใหม่นะอ่ะตอนนี้เดี๋ยวครูโจ้จะให้ดูนะคะว่าพอครูโจ้ไดคัตแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ครูโจ้ทำปกอ่ะครูโจ้ก็แค่ add รูปมาเวลา add รูป คุณก็มาที่ media เลยนะคะ แล้วก็มาเลือกรูปนะ พอเลือกรูปเสร็จ จะมีกี่รูปไม่รู้เยอะมากๆเลยนะคะครูโจ้จะใช้วิธีการทำให้ภาพอ่ะมันดูแคบที่สุดนะคะ เวลาทำภาพให้ดูแคบคุณก็แค่ต้องมาเลื่อนตรงนี้ให้มันแคบนะคะอ่าแล้วคุณก็จะได้จังหวะที่แบบว่าอยากจะให้มันเลื่อนช้าเลื่อนเร็ว ตอนนี้ภาพแรกจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ พอภาพที่สองอ่าครูโจ้ก็กลายเป็นอุ๊ยตายแล้วตัวเรามาอยู่ในทะเลได้ยังไงนะคะ ก็คือวิธีที่ครูโจ้ใช้การไดคัตเนี่ยแหละค่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลบให้ใหม่ดูนะคะ ตอนนี้เมื่อกี้เราไปไดคัต Remove บี จี แล้วใช่ไหมคะ คุณมาที่ Layer มาที่ Media แล้วมันจะขึ้นในโฟลเดอร์ Remove บี จี ให้ก็คือรูปที่เราแต่งเนี่ยแหละค่ะ ที่เราไปตัดมาเห็นไหมครูโจ้ก็แค่นำภาพเนี่ยมาให้มันลงล็อกกับภาพแรกนะ เพราะว่า เราต้องการที่จะให้ตัวเราอ่ะไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเวลาเปลี่ยนฉาก มันก็จะได้ดูเนียนหน่อย เหมือนกับว่าตัวเรายืนนิ่งๆ แต่ข้างหลังเปลี่ยนฉากนะคะ พอคุณนำรูปของคุณออกมาแปะอยู่กับรูปจริง แล้วมันได้สัดส่วนพอดีเป๊ะใช่ไหมคะ คุณก็แค่ใส่มีเดีย รูปที่สอง รูปที่สาม เห็นไหม พอเราได้แล้วเนี่ย มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม เราก็ได้ภาพสวยๆ วิวดีๆ ไปเที่ยวทิปได้นะคะ นี่แล้วคุณก็แค่ลาก อยากจะให้ภาพของคุณยาวแค่ไหนนะ ครูโจ้ก็ลากนะคะ เห็นไหม แล้วตอนนี้ครูโจ้จะมีการทำช่วงสุดท้ายนะคะ ที่อยากจะทำให้มีตัวเราอยู่ในผ้าม่านนะคะ ก็คือตอนนี้เราก็ต้องมาแยกหัวอ่านของภาพนี้ มาที่กรรไกร มาที่แยกหัวอ่านนะคะ แล้วตอนนี้รูปเราอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ เราก็ปรับให้ม่านเนี่ยมาอยู่ด้านหน้าเรา เราก็แค่คลิกนำตัวภาพอื่นๆให้มันมาอยู่ด้านหน้าเราแค่นั้นนะคะ อ่า ตอนนี้ครูโจ้ก็ใช้สติกเกอร์ของคิเนที่เขามีตัวสติกเกอร์ที่ชื่อว่าเปิดปิดผ้าม่านแทมแทมแทม แน่เปิดมาแล้ว แล้วเราก็มีไฟเวทีของเรานะ เห็นไหม ตอนนี้ก็ได้รูปแบบนี้แล้วค่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าคลิปนี้เป็นอย่างไรนะคะ แล้วเรียกว่ามันก็จะทำให้คุณได้ทำคลิปสนุกๆนะคะ ก็จะได้โพสให้เพื่อนๆดูว่าไปเที่ยวทริปที่ไหนบ้างนะคะ อ่ะ ตอนนี้ครูโจ้ก็มาแชร์เทคนิคแค่นี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะคะ ใส่ซาวใส่อะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วรูปเราเป็นแบบไหนนะคะ
Uh, yeah. Bring you up. Yeah, come on.
อ่า ตอนนี้เดี๋ยวครูโจ้ให้ทริคนิดนึงนะคะ ทำไมเวลาที่ตอนสิ้นสุดคลิปอะเหมือนเสียงเพลงมันค่อยๆ slow ปิดใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากจะให้วิดีโอของเราอะปิดแบบเนียนนะคะ ปิดแบบนุ่ม ให้มาตรงนี้ฟันเฟืองนะคะ เป็นรูปฟันเฟืองเนี่ยแหละค่ะ มาที่คำว่า audio แล้วก็ตอนที่เราเสียง fade out เนี่ย คุณแค่มาเปิด enable มัน เพราะเวลาถ้าเข้ามามันยังปิดอยู่ คุณแค่ไปเปิด แล้วคุณก็แค่เลื่อนตรงช่วงวินาทีเนี่ยแหละค่ะ อยากจะให้มันค่อยๆ slow ในช่วงก่อนจะสิ้นสุดคลิป ครูโจ้ต้องการให้ slow อยู่ช่วง ศูนย์จุดเจ็ดห้า second ก็คือ จุดเจ็ดห้า วิเนี่ยแหละค่ะ ก่อนที่จะไปสิ้นสุดคลิปเนี่ย มันจะค่อยๆ slow แล้ววิดีโอก็เหมือนกัน เราก็มาที่วิดีโอ fade ออกนะคะ ให้มัน slow ก่อนที่จะปิดสิ้นสุดเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ด วิ แล้วคุณก็จะได้ภาพแบบเมื่อกี้ที่ครูโจ้ให้เห็นเนี่ยแหละค่ะ พอสิ้นสุดใกล้ๆจบคลิปเนี่ย เสียงมันจะได้ไม่กระตุก ไม่กระชาก ไม่หยุดทันที มันก็จะทำให้อารมณ์ของวิดีโอของเราดู smooth ขึ้นนะคะ ก็ถ้าท่านใดได้เทคนิคง่ายๆ สไตล์ครูโจ้ไปชื่นชอบก็ฝากกดคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ได้ยิ่งดีนะคะ